สวัสดีค่ะ มาดูตำแหน่งต่อไปนะคะ ตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่8ตำแหน่งที่8มรณะ อันนี้ก็คือชีวิตการเป็นครอบครัว การแต่งงาน ความรัก ความสุข แต่มันเป็นมรณะ คือชีวิตการแต่งงานก็คือกลายเป็นมรณะกลายเป็นว่ามือที่สามเข้ามาแทรกแซง มือที่สามจะเข้ามาแทรกแซงไม่ได้ถ้า บุคคล นี้ ของคุณจะไม่ดึง เขาเข้ามา ไม่มีทาง ใช่ไหม งั้น มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อในอดีต ว่ามือที่สาม ยุยงอะไรเหรอคะ โอ้โห มือที่สามเหรอ อ๋อ หรือบุคคลในครอบครัว The World ฉันคือโลกทั้งใบของฉัน เมื่ออดีตนะก็คือ ความรักชีวิตการแต่งงานในครอบครัวนะก็คือมันก็ มีรักซ้อนเข้ามานะ คุณก็เลยยอมตัดจบนะตัดจบคุณก็ขอไปสร้างงานสร้างอาชีพของคุณเองนะสิ่งที่คุณชอบนะถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จเกิดผล สี่เหรียญนี่คือความรักเหรอคะ ความสำเร็จความสำเร็จ ความสำเร็จของคุณ ความสำเร็จชื่อเสียง มันเป็นมรณะนะ เป็นมรณะแต่สิ่งหนึ่งที่มรณะทำได้ก็คือมือที่สามเข้ามาแทรกแซงใช่ปะ แต่ชีวิตของคุณ ได้กำเนิดเกิดใหม่คุณจะร่ำรวย เป็นเศรษฐี มีกินมีใช้ มีชื่อเสียงโด่งดัง ไปทั่วทั้ง ปัตตภี อ้าวก็นี่ไง The World ไงก็ทุกที่ทุกทางไงใช่ปะล่ะนี่ไง เป็นมรณะก็จริงนะแต่ว่ามือที่สามไม่สามารถที่จะทำลาย ชีวิตของคุณได้ค่ะนี่ค่ะ ที่เขาทำได้นะคะก็แค่แย่งชิง บุคคลของคุณไปได้เท่านั้นเอง แต่ชีวิตดวงชะตาบารมีการงานอาชีพของคุณก็แล้วแต่ เงิน ทรัพย์สิน สิ่งนี้มันเป็นของคุณ แต่เดิมที่อยู่แล้วเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ในสิ่งนี้ต่อให้เขา อยากได้อยากมีสมมติถ้าบุคคลของคุณเอาไปให้นะก็คือสิ่งนั้นอ่ะมันไม่ใช่ของคุณ คุณไม่ต้องเสียใจเพราะว่าท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งจักรวาลท่านรอคุณอยู่ค่ะเมื่อคุณรักตัวเองคุณสำเร็จกับวิชาการงานของคุณใช่ไหม นี่ไง ความรุ่งเรือง ชื่อเสียงโด่งดังเงินทองทุกสิ่งอย่าง จะเกิดกับคุณคือความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างนะนี่นะความอุดมสมบูรณ์ เงินทองชื่อเสียง คุณได้ท่องเที่ยวไปทั่วทั้งโลกอ่ะหรือแบบผู้คนอ่ะผู้คนทั่วทั้งโลกอ่ะคือไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคุณนะหรือคุณได้เดินทางท่องเที่ยว อยู่ดีกินดีอ่ะคือคุณมีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะแล้วก็เงินทองคือไม่ขาด นี่ไงไม่ขาดครับผมไม่ต้องห่วงครับผม ก็แค่คนไม่ดีคนหนึ่ง ก็ไม่เป็นไร สิ่งนี้มันคือพลังงานลบ ที่เขาเชื่อฟังบุคคลที่สามนี่ค่ะคือมือที่สามทำได้ก็แค่ ได้คนของคุณไปก็แค่เท่านั้นเองก็ สิ่งอย่างอื่นก็คือ สิ่งใดที่เป็นของคุณก็เป็นของคุณนี่คือ บุญบารมีที่คุณสร้างมา ก็จะเป็นของคุณเขาคิดว่าจะเข้ามาขโมยใช่ไหม เป็นไปไม่ได้ค่ะ วาสนาใครวาสนามันค่ะ เข้าใจป่ะมือที่สาม ดูไว้นะจ๊ะวาสนาของใครวาสนาของมันนะคะไอสิ่งที่คุณได้ไปน่ะเหรอคุณคิดว่าทองเหรอ ฉันว่าไม่ใช่อ่ะฉันว่าเป็นขี้ว่ะ ยินดีแล้วนะคะคุณได้ขี้ <laughs> มันเป็นทองเด้อ สู มันคือ อุจจาระนะคะ